บนชานชาลาแห่งหนึ่ง เคยคิดว่าเราคงจะไม่ได้เจอกันแล้ว บังเอิญว่าเราได้เจอกัน
โปรดทราบขณะนี้รถธรรมดาที่สองแปดศูนย์จากอรัญประเทศ
ฮัลโหลแม่ แนนเองนะ ตอนนี้แนนอยู่หัวลำโพงแล้ว แบตแนนหมด อีกสองชั่วโมงรถไฟถึงจะออกอ่ะ คงถึงพรุ่งนี้เช้าพอดีนะแม่ ขอแม่ อ้าวเติร์กแม่งั้นแค่นี้ก่อนนะ พอดีแนนเจอเติร์กเดี๋ยวชาร์จแบตแล้วจะโทรกลับนะ
โหจำได้ด้วย
จำได้สิกินแต่ชาแล้วเมื่อไหร่จะโตอ่ะ
เหมือนโดนหลอกด่าเลยนะเนี่ย
เปล่า
แล้วเธอชอบกินตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เพิ่งเริ่มชอบไม่นานนี่แหละ
เหลือขนม เธอน่าจะชอบนะ
พอดีนะ การที่เราต้องรออะไรสักอย่างนี่มันน่าเบื่อ
ขึ้นอยู่ว่าสิ่งที่เรารอมันมีคุณค่า
แล้วนี่ยังไม่มีแฟนใหม่เหรอ
ยังยังไม่มีใครเอา แล้วคนนั้นน่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเค
นะแบบนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหม
อืม คือแนนไม่เข้าใจเว้ย ตอนที่เป็นเพื่อนกันอ่ะ ดีดีเข้าใจทุกอย่างแต่ทำไมตอนที่เป็นแฟนกันไม่เห็นเข้าใจเหมือนตอนเป็นเพื่อนเลย ว่าไหม
มันไม่มีใครเข้าใจทุกอย่างหรอก แม้แต่ตัวฉันหรือตัวเธอ ก็บางทีก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
นั่นสินะ วันนี้อากาศร้อนเนาะ
อืม
แนนต้องไปแล้วนะ
ให้ไปส่งไหม
ไม่เป็นไร เตยยังรักแนนอยู่ใช่ไหม แต่คนเราก็มีกลับมาทุกวันนะ
บนชานชาลาแห่งหนึ่ง เราต่างร่ำลา ผมไปยะลา เธอไปเชียงใหม่
ชีวิตที่ต้องก้าวเดินบนถนนไม่พบก็ไม่จาก วันนั้นเราเคยได้ร่วมทางได้เพื่อนคู่ใจ ถนนหนทางที่แสนไกลจะรู้ได้อย่างไร วันนี้หรือว่าวันไหนอาจคงมีสักวันที่สองเรา ร่วมทางอีกครั้ง